ทำไมมันขึ้นแบบนี้
อ่ะก็หนู ก็หนูกางขาลูก มันก็ลื่นอย่างนั้นแหละลูก
เอ้า นี่การหาชาชาดู
หนูต้องทำขาตรงๆไหนทำขาตรงๆยังไง ทำขาตรงๆ <laughs> เจ็บไหมอ่ะ
แต่
นั่นไงก็พ่อบอกแล้วให้หนูทำขาตรงๆ
ใช่
ทำขาตรงๆนะคะ ครั้งเนี้ย อย่างนั้นแหละ ชิวไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่
เห็นไหมว่าจับแล้วไม่เจ็บ เอย่าขานต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยม
มาติดใบไม้ ติดไม้ไม้โอ้ย มันจะตกลงไป
ใช่มันจะตกลงไปใช่ไหม
ใช่
มันตกลงไปยังไง บื
มันตกลงไป
นชิว